รัพพนักง,งานซอกหาวยักษ์อิสระหางมีสมัครเป็นไรเดอร์ฟูร์พินดาได้ได้ห้าล้านแ่นดีวะคาน้ำมันกับแพงอยู่นี่ฮุ้ยมาได้ยังไงคุม้มน้ำมันขึ้นคารงก็ขึ้นคืนนอกันเป็นไรเดอร์ฟูร์บินดาสามารถมีนะครับหนึ่งล้านสี่แสนกิบ และก็ยังมีประกันภัยเมื่อทานเกิดอุบัติเหตุและก็ยังมีเงินอุดหนุนโควิด1ล้าน3แสนกีบเมื่อทานเป็นโควิดและฟูดเป็นได้ยังให้โบนัสทุกๆอาทิตย์ลายกว่า2แสนกีบแน่นอนสมัครเลย Ура!